อันนี้ถามอาจารย์ด้วยครับว่าจากที่มองจากข้างนอกเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยในระดับสากลหรือว่าต่างประเทศเขามองบ้านเราเป็นยังไงกันบ้างครับเขามีความเชื่อมั่นเชื่อถือในการเมืองไทยขนาดไหนเพราะว่าคือเสถียรภาพนี่เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
เสถียรภาพเป็นเรื่องสำคัญและที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าเสถียรภาพคือการมีกติกาครับ
อืม อืม
คนบางคนจะสับสนระหว่างคำว่าเสถียรภาพกับความไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
อืม
บางคนจะรู้สึกว่าเสถียรภาพคือความมั่นคงปลอดภัยถ้ามีปืนมีรถถังออกมาทำให้ทุกคนหยุดทะเลาะกันก็คือเสถียรภาพมันไม่ใช่
อืม
นะครับเสถียรภาพเนี่ยมันต้องมาจากระบบกติกาที่มั่นคงหมายความว่าถ้าคุณทะเลาะกันคุณสามารถหาทางออกได้โดยไม่ต้องมายึดอำนาจไม่ต้องมาทะเลาะกันนั่นคือเสถียรภาพ
อืม
แต่ถ้าบอกว่าจะต้องมาทนอยู่ภายใต้ที่คนอึดอัดรอมันปะทุออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เสถียรภาพมันคือระเบิดเวลา
ครับ อืม
อืมอืม
เวลาผมสอนหนังสือเนี่ยนะครับแล้วผมฉายภาพในจอ PowerPoint ให้นักศึกษาดูหรือเวลาพูดกับนักข่าวต่างชาติคุยกับนักการทูตต่างชาติเขาก็จะค่อนข้างจะสับสนไม่น้อยไปกว่าคนไทยนี่แหละครับเผลอๆก็งงพอๆกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้สักที
อืม
ครับ
แต่ความจริงปัญหาที่เราเกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ
ครับ
ปัญหาทางประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกประเทศที่เขาก้าวข้ามไปได้เขาไม่ได้ก้าวข้ามทันทีเขาใช้เวลามาอย่างยาวนานประวัติศาสตร์เขาเป็น100-200 ปีในการต่อสู้เพื่อจะได้มาและรักษามันไว้เพราะฉะนั้นเรายังต้องสู้กันอีกยาวครับนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเขาถามกันว่าโอ๊ยการเมืองไทยมันจะมีเสถียรภาพกลับมาไหมเนี่ยนะครับผมตอบเลยว่าเสถียรภาพเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้น
อืม
ทันทีทันใดมันต้อง
ครับ
อืม
มาจากการค่อยๆคลายปม นะครับแต่เสถียรภาพเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ คำเดียวที่เราจะต้องจำเราควรจะต้องนึกถึงคำอื่นเช่นคำว่าการรักษากติกา
ครับ
อืม
นะครับการรักษากติกามันอาจจะนำไปสู่กระบวนการที่ดูเหมือนไม่มีเสถียรภาพเช่นถ้าบอกว่าเราจะต้องโหวตนายกให้ไปเรื่อยๆโอ้ยเดี๋ยวคนจะบอกว่าเฮ้ยไม่มีเสถียรภาพไม่มีนายกรัฐมนตรีสักที
ครับ
แล้วอย่างนี้เราก็โหวตเขาไปเถอะยอมๆเขาไปเถอะพรรคนั้นลองสลับขั้วกับเขาเถอะจะได้มีเสถียรภาพสักทีอย่าไปคิดอย่างนั้นครับเพราะเสถียรภาพแท้จริงมันอยู่ไม่ได้ถ้ากติกามันไม่ชัดถ้ามันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์
อืม
อืมครับ
กติกาในทางประชาธิปไตยอย่างนี้คือในเมื่อประชาชนเขาตัดสินใจแสดงออกทางการเมืองอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ต้องการรัฐบาลที่ไปสังฆกรรมกับผู้ที่ยึดอำนาจมาเนี่ยนะครับ
ครับ
พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็พรรคอื่นๆก็ต้อง ยึดมั่นในกติกาตรงนี้ให้ดีเพราะถ้ากติกามันล้มไปแล้วคุณจะมีเสถียรภาพปลอมๆอยู่แป๊บเดียวมีนายกอยู่แป๊บเดียวสุดท้ายมันก็กลับมาทะเลาะกันใหม่ครับ
อืม
อา
บางคนก็อ้างไงบางคนก็พูดไงบอกว่าเออแบบเนี้ยเออ
อืม ประเทศมันรอไม่ไหว
เดี๋ยวประเทศมันต้องเดินต่อแล้วนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดว่ามัวแต่ยื้ออย่างงี้ดื้อปะเนี่ย
เออ
ดื้อนะเราอ่ะดื้อนะก้าวไกลเนี่ยเออ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปยอมรับทางลัด
อืม
อะไรต่างๆนานาแล้วเราก็ใช้ข้ออ้างว่าเพื่อประเทศจะได้เดินต่อไปได้เนี่ยมันก็จะกลับไปเข้าทางเดิมก็คือกลับไปเข้าทางเดียวกับเผด็จการที่เผด็จการก็วางไว้แล้ว
อืมอืม
นะครับผมมันก็จะไม่ได้มีอะไรการเปลี่ยนแปลงที่เป็นเสรีภาพจริงๆนะครับ
อืม